รีวิวอิจิบันคุจิ History of Rival นะครับผมตัวนี้ก็เป็นงานเก่านะครับ Yamcha แล้วก็ปูอันนะครับ รางวัลนี้เป็น last one นะครับผมถือว่าค่อนข้างหายากอยู่นะครับถือว่าเป็นงานแรอยู่นะตัวนี้ ด้านหน้าครับผม ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบนนะครับข้างบนก็เป็นแกะกล่องออกมานะครับก็จะเป็น ตัว Yamcha เป็นทั้งตัวเลยนะครับไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้นะแล้วก็จะมีก้อนคำนะครับผม แล้วก็จะมี ปูอันนะครับตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับไม่แพงเพราะปูอันนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงก่อนนะครับ Yamcha ของเราสูงประมาณ18เซนนะครับส่วนปูอัน ประมาณ6เซนนะครับ6เซน18เซนนะครับผม มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ จริงๆ Yamcha ตัวนี้ในชุดของมันอ่ะจะมีตัวหนึ่งนะครับเป็นรางวัล A นะแต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะครับผมอันนี้เป็น last one จะเป็นสีพิเศษนะครับรางวัล A ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับลองย้อนกลับไปชมได้นะครับ จะเป็นสีเข้มกว่านี้นะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษรูปร่างลักษณะจะเหมือนกันเลยนะครับผมซึ่งงานอิจิบันเนี่ยเขาชอบทำแบบรางวัล A เป็นตัวนี้แล้ว last one ก็เป็น เหมือนรางวัล A แต่ว่าเป็นคนละสี ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำแบบคนละตัวไปเลยครับ อยู่ในตั้งท่าต่อสู้อย่างนี้นะครับ จะเป็น Yamcha ในร่างผมยาวนะครับผม มีรอยแผลเป็นที่หน้า นะครับ ส่วนการลงสี <coughs> จะเป็นสีชุดเนี่ยคือเป็นโทนเดียวเลย จะไม่มีการลงเงาเลยนะครับ แต่ส่วนกล้ามเนื้อจะมีการลงเงานิดหน่อยนะครับ ตามรายละเอียดกล้ามเนื้อ ส่วนผมก็เป็นดำล้วนเลยนะครับ ไม่ได้มีการลงหรือไล่เฉดสีใดๆเลยพูดง่ายๆคือต่างจากรางวัล A แค่ สีเสื้อแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผม ส่วนปูอัน นี่ครับ ตัวจะค่อนข้างเล็กนะครับผม จะลงสีพื้นๆเลยนะครับผมไม่ได้มีการลงเงาใดๆนะครับ นี่ ด้านหลังครับผม ข้างในอีกรอบนึง Yamcha งานจับฉลากรู้สึกว่าทำออกมาแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเอา Yamcha อีกตัวหนึ่งมาชมกันนี้ก็เป็น
ตัวนี้
Yamcha อีกตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงนะครับผม รางวัล A ชุดเนี้ยก็สีชุดแบบประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าผมได้ทำคลิปไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันเยอะมากผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นงานเก่าอีกชุดหนึ่งนะครับผม แต่ตัวนี้ลงสีค่อนข้างสวยนะมีเงา มีอะไรนะครับผม เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่นี้ Yamcha ที่ทำออกมานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบผูกผมนะแล้วก็ทำท่าบอลพลังจิตอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับผมสามารถติดตามมาที่เพจ DB TOYS MODEL นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ